นี่ไอ้ตัวนี้หกเดือนกว่าใช่ไหมครับ
ครับ
นี่หกเดือนกว่าครับ ผม เลี้ยงในกระชังครับสุดยอด ตัวนี้ก็จะเป็นกระชังตาห่างนะครับ ผม ตาห่างก็จะดีกว่าตาสีที่ว่าปลาจะเจริญเติบโตได้ไวกว่าครับ
อืมอุ้ย
กระชังนี้กี่ตัวนะครับ ผม
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยตัว
ห้าร้อยตัว
โอ้กดเลี้ยงเลี้ยงในกระชังสุดยอดมากครับ
อืมหกเดือนครับ ถ้าขายถึงยี่สิบกิโลไหมครับ
เกินครับ
เกิน
เกินใช่ไหมถ้าเราตีไปตีไปที่ประมาณกี่กิโล ถ้าทั้งหมดเบ็ดเสร็จถึงห้าสิบไหม
เกินครับ
เกินเกินห้าสิบ
เกินห้าสิบ
ครับ แป๊บเดียว
เขาเป็นหมื่นนะนี่ถ้างั้นนะถ้าขายก็ได้ประมาณเป็นหมื่น
ตักแป๊บเดียวครับได้ แป๊บเดียว
นะครับโลละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทครับไซส์ขนาดนี้ก็น่าอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ครับดาบดาบโยโลเท่าไหร่ครับใส่ขนาดนี้
นิดนิดเดียวก็ เต็ม โลละสองร้อยเหมือนเดิมครับเท่ากันหมด
สองร้อยเนาะ อืมประมาณนี้ครับ
อืม
แต่ในตลาดอาจจะราคาสูงกว่านี้ครับ
อืม
ครับ
แต่ดาบโยท่านก็บอกว่าท่านก็อยู่ตรงนี้แหละก็ไม่ได้ขายแพงเท่าไหร่เนาะ
อืมปลาแรดกับ
ครับ
ในราคาที่สามารถที่จะหาซื้อไปบริโภคได้ครับ
ปลากา
ถ้าเกิดถ้าสนใจอยากจะซื้อปลากดเหลืองไปต้มไปอะไรก็มาที่ทางตำรวจภูธรดมครับตำบลเทพรักษาครับ ก็จะมีดาบโยท่านอ่าคอยที่จะจับขายให้อยู่อุ้ยปลาอะไรครับนั่นน่ะตัวนั้นน่ะ
ปากกาครับ
ฮะ
ปากกา
ปากกา
มันเป็นยังไงบอย
ปลาเพี้ยไหมครับเขาเรียกปลาเพี้ยใช่ไหมปลาเพี้ยปลากา
ปลาเพี้ย ครับปลาเพี้ย
อืม
ปากกา
ปลาเพี้ยปลากา
อืม
เออ
โอเคฮะ เดี๋ยวเรารอดูตอนที่เอาขึ้นไปดูในกระชังนะทีนี้
โอ้โอ้โอ้เสือตกเสือตกอืม
เดี๋ยวทางนี้ก็เยอะครับเพียบเลย มันมันมันใส่ปลานิลได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อืม อาหารเป็นอาหารปลาดุกครับทางนี้ก็โอ้โหเพียบเลยครับนี่หนึ่งกระชังครับได้ประมาณไม่ต่ำกว่าหมื่นอ่ะก็พามาดูกันครับ
อืม อืมปลาแรดปลาแรด
โอเคครับผมอีกหนึ่งตัวอย่างกับการเลี้ยงปลาเหลือง
อู้คนตก
อุ้ย
ในกระชังโอเคครับผม ผมคิดว่าผมน่าจะได้ขึ้นมาตั้งแต่นี้นะมาแล้ว
ก็ จะเป็นเหงือกไส้ปลาทูนะครับ เป็นอาหารเสริมครับ
โอ้
อาหารเสริมของปลากดนะครับ
ไซส์นี้ประมาณขวดเอ็มร้อยครับนี่
อืมให้กินขี้ปลาทูไส้ปลาทูเสริมอืมปลาแรดไม่เอานะครับ
ประมาณห้าหกตัวกิโลเนาะเหมือนที่เราชั่งกัน
แต่เขาไป
โอเคครับผม
เมื่อวานหนึ่งหนึ่งปลาละน้องมาไปได้ตัวเดียวกินทั้งสามครอบครัว
นึ่งมะนาวครับ
ครับ โอ้เนื้อเยอะมาก
ก็แหลบบ่มันมันหลุดออกแน่บ่ครับ
ไม่ ไม่ดูดออกแต่ถ้าไอ้ตัวที่มันไซส์เล็กกว่ากระชังมันก็จะดูดออก
ครับผม
แต่ต้องเอาตัวที่พอดีกับ
ก็
กระถ่ายกระชัง
อนุบาลไว้เท่านี้ก่อนเนาะ
ครับ
อนุบาลไว้กระชังทีก่อน
พอแต่อันนี้
ทีก่อน
พอได้สักตัวขนาดนี้นี่
ครับ
เอามาปล่อยในนี้มันจะโตเร็วครับ ในกระชังใหญ่อะ
อืม
อืม
พอมันเริ่มโตแล้วมันจะโตเร็วนะพี่นะ
ครับ
ขี่ปลาทูนี่เพิ่นขายจังไหนครับ
เพื่อนขายปีบละไอ้ไอ้นั่นละสามสิบบาทครับครุละสามสิบบาทเจ็ดเจ็ดเจ็ดปากกาปากกาปล่อยข้างนอกปีหนึ่งเสร็จแล้วมันกินเบ็ดก็เลยเอามาใส่ไว้
อืม ปลากา
ครับ
ปลานี้เนื้อ เนื้อมันหวาน
ปลามันเป็นยังไง
เนื้อเหลืองๆ
โอ้จับยาก
มันแข็งแรงปลาพวกนี้
นี่
อืมนี่ปลากาเขาเรียกว่าปลากาบ่เนี่ยอืมโอ้โหขึ้นมาครับแต่ละปีครับ อื้อหือ
เยอะมาก
เกินแล้วนะ
เกินแล้ว
ขึ้นแล้ว
ต้องเอาไปคัดเอาไปไซส์ตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่ๆคัดตรงนี้เลย
ๆอืมนะครับ